มาแล้วครับรถเร็ว108ว่าและเสียงขึ้นรถจากนี้เป็นALSTHOMทุกคนไม่ใช่พี่ฮิ ทุกคนครับ อีเลที่4512หายไปไหนเอ่ยคอมเมนต์มาได้นะ ปกติอะรถเร็ว11อะทำพี่ฮิอยู่แล้วช่วงกลางวันนะครับ ผมเห็น นะครับเห็นรถจากพี่ฮิด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่า พี่ฮิ4512หายไปไหนตอนนี้ <laughs> ทำไมไม่มาทำ108เที่ยวนี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่ชุมแสง ปากน้ำโพ นครสวรรค์มาตาคีชุมพาง ลพบุรีชุมพางมาภาชีอยุธยารังสิตดอนเมืองกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ โอ้ย 4145ต้อง
เสื้อเหลืองแล้วใส่เสื้อเหลืองแล้ววันนี้
สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงมั่ง
สบายดี
สบายดีเหรอ
ครับไอ้หนังสืออะไรใครน่ะ
ไปสามความตกลง
ของนาย
ไม่ไปกรุงเทพอ่ะ
ไปวันที่10นั่งรถตะมันหิน
อ๋อ
ไม่ได้ไป108
ไปกับย่าไปกับแม่
ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
จ้ะ ผมไปรถตะมันหิน
อ๋อโอเค
ทุกคนเก่าเขาไม่มานะปีที่4 5 2หายไปไหน ทำไม มาทำรถเร็ว108 โอเค ต่อไปความรวดเร็วได้ที่108ครับ609วังกาครับ